สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Terraria วันนี้ผมจะมาไม่ได้จะมาเล่น อะไรแต่อย่างใดนะครับผม แต่วันนี้จะมา สอนมาแนะนำวิธี สร้างห้องกับดักในการหากุญแจกันนะครับผม อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะ เพื่อที่จะหากุญแจ ของแต่ละไบโอมนะครับไปเปิดกล่องในดันเจียนนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่ามันมีกล่องอะไรบ้างครับ แล้วก็หายังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าการที่เราจะการที่เราจะทำห้องแบบนี้ เราต้องมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค โอเคครับผม อย่างที่บอกไปว่าก่อนที่เราจะไปทำห้องเรามาดูก่อนดีกว่าว่า เราต้องการอะไรกันบ้างอะ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปครับ จะได้เห็นชัดๆครับ ซูมครับ ดีมากครับ ระบบซูมแบบสั่งได้นะครับ จะบ้าเหรอครับ พอเลิกครับ มาเอาจริงๆละ เออ อย่างแรกนะครับ คือสายไฟครับ wire ฮะ ผมเรียกมันว่าสายไฟแล้วกันนะ มาเรียกง่ายดี ต่อไปก็คือประแจ นะครับผม จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีแดงก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่คุณชอบนะ เพราะว่าสีของประแจมันขึ้นอยู่กับ สายสีของสายไฟนะ ถ้าคุณชอบสีอะไรคุณก็เอาสีนั้นไปนะ ต่อไปก็คือ ที่ตัดสายไฟนะครับ ตรงชื่อมา ตรงๆแล้วที่ตัดสายไฟอ่ะ จบ จะมีไม่มีก็ได้แล้วแต่ เผื่อเวลาคุณจะย้ายไบโอมเนี่ย ก็ตัดสายไฟที่ใช้นั่นก็เอามาเอาคืนมาก็ได้ ไม่มีปัญหา ต่อไปอันนี้สำคัญมากครับ Spiky Ball Trap Spiky Ball Trap นะครับ หาจากไหน เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ รู้แค่ว่า ค่อนข้างหายาก นะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะคราฟได้นั่นเอง มันก็เหมือนกับ Spiky Ball ธรรมดาที่เราได้จากกอบบินนั่นแหละครับผม เพียงแต่ว่านี่มันเป็นแบบกับดักแค่นั้นเองนะ โอเค ต่อไป one second timer เป็นตัวที่ทำให้กับดักทำงานทุกๆหนึ่งวินาทีนั่นเองนะครับผม เพราะเวลาเราวางกับดักแล้วถ้าเราต้องการให้มันทำงานเราก็อาจจะต้องกดสวิตช์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะทำงานแค่ครั้งเดียว คือเราไม่อยากกดบ่อยๆรัวๆครับผมกลัวเมาส์พังอะไรประมาณนั้น เราก็ใช้ เนี่ยครับ one second timer ให้มันทำงานเองโดยอัตโนมัติทุกๆหนึ่งวินาทีนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็คือบล็อกครับ บล็อกอะไรก็ได้ครับ บล็อกหิน บล็อกดิน บล็อกไม้ ถ้าคุณ ถ้าบ้านคุณรวยมากคุณก็จะอาจจะเอาบล็อกทองก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะ ไม่มีใครว่า ต่อไปคือประตูครับ สี่บานครับ ประตูอะไรก็ได้ ประตูไม้ ประตูเหล็ก ประตูอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเท่าที่คุณจะมีนะ สี่บานเท่านั้นขอแค่สี่บานนะครับ จะมากกว่าห้าบานก็ได้คุณจะไปตั้งตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณ <laughs> นะ เอาเป็นว่าอย่างต่ำสี่บาน โอเค ต่อไปก็คือหินอุกกาบาตครับ มันจะหาได้จากเหตุการณ์ Meteor Landing นะ ซึ่ง ก็ถ้ามันตกมาเมื่อไหร่คุณก็ไปเดินเอาหาเอาเองแล้วกันนะ ถ้าไม่ทางซ้ายก็ทางขวา แถวแถวโลกคุณนี่นะ ไปขุดมาอย่างต่ำห้าสิบก้อนนะครับผม ต้องเน้นนะว่าอย่างต่ำห้าสิบก้อน เพราะถ้าถ้าน้อยกว่าห้าสิบก้อน มัน monster ที่เราจะใช้ในการหากุญแจมันจะไม่เกิดนะครับ นั่นก็คือ Meteor Head นั่นเอง ต้องมากกว่าห้าสิบก้อนนะ ที่เหลือก็อยากจะร้อยก้อนพันก้อนก็แล้วแล้วแต่คุณถ้าคุณรวยนะ โอเค ต่อไปข้างข้างล่างนี้เป็นไอเทมที่จะมีหรือไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่นะ อย่างแรกเลยคือน้ำ Battle Potion ครับ ทำอะไรได้ กินแล้วทำอะไรได้ กินแล้วอิ่มก็จะเป็นน้ำ โอ้ เล่นอะไรเนี่ย คือ Battle Potion มันทำให้อัตราการเกิดของมอน มอนมันสูงขึ้นนะ ก็คือเอาง่ายๆกินแล้วมอนเกิดเยอะขึ้นนั่นแหละเออ Water Candle นะครับ อันนี้ครับ เออครับไม่ได้นะ หาได้จาก dungeon เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงท้ายคลิปนะครับ โอเค มันก็อาจจะทำให้แบบดึงดูดความสนใจของ monster อะไรประมาณนี้ ทำให้มอนมาหาเรามากขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Wooden Platform ครับ ใช้คู่กับ Water Candle นะครับ เอาไว้วางอะ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสายไฟซื้อจากไหนนะครับ ไอ้พวกนี้ซื้อจากไหนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู ลงไป นี่นะผม ซื้อจากตัวนี้นะฮะ มันอาจจะไม่ได้ชื่ออาร์มี่ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่เขาสุ่มชื่อ เอ็น พี ซี นะ เท่า เท่าที่ผมดูนะ ว่าดูอย่างตัวขายระเบิดดิ มันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตัวขายระเบิดนะ มันเปลี่ยนเป็น ดูว่าชื่อมันเป็นนอสันไปแล้ว <laughs> ปกติมันไม่ได้ชื่อนี้นะ ก็เอาเป็นว่าจำหน้าตามันไว้กันหน้าตาอย่างนี้แหละครับผม ที่ขายสายไฟนะ โอเคก็มาดูกันได้นะ ก็เอาแบบมูลช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูเลยกว่า ว่าสร้างยังไงไปกันเลย โอเคครับผม อะไรเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ อืม ไม่ใช่ละ ตอนนี้เรามาถึงที่ที่เราจะสร้างห้องกับดักกันแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเคลียร์พวกนี้นะ โอเค เอ่อ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ คือหาห้องกว้างๆครับผม ห้องที่มันแบบว่ากว้างๆหน่อยนะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าคุณหาไม่เจอจริงๆก็จะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้คุณจะถ่ายคลิป พวกนี้นี่กวนกันนะครับ แป๊บนะครับ ขอฆ่ามันก่อนครับ จะตายเอาครับ โอเคครับ อย่างแรกคือเราต้อง เราไม่ควรสร้างห้องติดพื้นนะครับ เราต้องสร้างแบบเหนืออากาศนิดนึงนะ อย่าสร้างห้องติดพื้นนะ โอเค อย่างแรกคือเราต้องเตรียม อุปกรณ์ก่อน นี่ก็มาจัง เร็วๆครับ เสียเวลาครับ โอเค เอาเห็ดตายแล้ว กิน <laughs> ไม่มีเวลามากินเห็ด โอเค เอาความสูงพอประมาณนะครับ ไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้อง แต่ก็ไม่ต้องติดพื้นนะ โอเค ขุดออกครับ เราจะมาดูกันก็ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เรา ถ้าผมจำไม่ผิดสูตรเดิมของผมคือ เก้าคูณสิบเอ็ดนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย สายไฟเนี่ย เก้าคูณสิบเอ็ดครับผม เดี๋ยวนะฮะ ออกก่อนครับ เอ๊ะนี่มันกี่ช่องเนี่ย โอเค เชย เราเว้นตรงนี้เอาไว้สองช่องนะครับ เพื่อให้กับดักมันได้ร่วงลงมานะคะ โอเค ฆ่าก่อน คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าแหลกนะ ไม่ใช่ละ มีสิบเอ็ดช่องใช่ไหม เนื่องจากว่านานนิดนึงนะ เนื่องจากว่ามอนมันเกิดด้วย ทำงานลำบากครับ โอเค พอ นี่ผมก็หามาเป็นชาติแล้วยังหาไม่ได้อีกคุณสองทีเนี่ย ผมว่าผมก็อยู่ไบโอมถูกแล้วนะ ทำไมมันไม่ drop สักทีมันก็ไม่เข้าใจ ชีวิต โอเค ต่อไปนะครับ เราก็วางไว้อย่างนี้เลยฮะ แล้วเราก็ขุดข้างๆออก จากนั้นเราก็ขุดตรงนี้ออกครับ ตรงขอบนี้ออกนะ แล้วก็วางกับดัก เรียบร้อยหมดพอดีครับ ต่อไปก็วางประตูครับ วางประตูไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้ให้เว้นตรงนี้นะครับ อย่าให้ติดนะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ เอ่อ วางสายไฟนะ วางสายไฟ มันจะมีสายไฟตรงนี้อยู่แล้ว ตัดทิ้งก่อน โอเค แล้วลากสายไฟจากข้างบนนะครับ มา เออ ลากลงมา ลากลงมาข้างล่าง แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะ โอเคครับ อันนี้ลากเกิน ถามว่าทำไมลากเกิน เพราะ ผมจะติดไฟอะ ไม่มีอะไรทำใช่ไหม โอเค แค่นี้ครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ไปดูแป๊บนึง เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับเข้ามา อันนี้ผมโชคดีผมได้คาถามาค่อนข้างโกงนิดหน่อย ไม่โกงหน่อยโกงมากเลย คาถาวาร์ปได้ ต่อไปแล้วก็ต่อสายไฟขึ้นมา เอ้าจะตัดทำไมเนี่ย ต่อสายไฟขึ้นมา เรียบร้อยครับ ปักไฟเพื่อความสว่างให้กับชีวิต โอเค ต่อไป ออกไปวาง เจ้านี่กัน วางตรงไหนก็ได้ครับ แถวๆเนี้ย ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องไกลเท่าไหร่ ตรงนี้เลยก็ได้นะ โอ้ กระตุก ผมไม่รู้ว่าถ้ามันเยอะขึ้นแล้วมันจะเพิ่มจำนวนมอนไหมนะ แต่ว่าก็ก็ช่างมันเถอะนะ ลองวางไปก่อน ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นตอนนี้ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เราทดสอบกับดักก่อนว่าใช้ได้ผลไหมนะ โดยการเปิดครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ อย่าสงสัยทำไมไฟดับนะ ผมจะ ทำวงจรไฟครับ อันนี้ไม่ได้ทำเอาอะไรนะ ทำเอาสวยอะ ขอเวลาติดไฟแป๊บนึง ผิดที่ละ ไม่ใช่ละ อ๋อ ก็ใช่นี่หว่า อันนี้จริงเราเสร็จแล้วนะครับห้อง อันนี้ผมแค่ติดไฟให้มันสว่างเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับ จะปิดไปเลยก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรอะ ถ้าคุณรู้แล้วว่าของแต่ละอย่างหาจากไหนเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ สุดท้ายครับ วางหินไมโครครับ จะวางเป็นรูปร่างอะไรก็ได้แล้วแต่คุณ คุณจะวางเป็นรูปช้างก็ได้ถ้าคุณมีศิลปะมากพอ เอาเป็นว่าขอแค่มันเกิน ห้าสิบ แค่นั้นพอแล้วครับ เกินห้าสิบก้อน มันก็จะมาทันที อืม กำลังดีครับตอนนี้ มันน่าจะมาแล้วมั้ง เพื่อความแน่ใจนะครับ วางไปเยอะๆ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ วางให้หมดเลยก็ได้นะที่จริง โอเคครับผม มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเคลียร์มอนข้างล่างก่อนนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยเนื่องจากว่าไปกดวาร์ปนะคะ กลับบ้าน เวรเลย ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันนานแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราหลบครับ เข้าไปหลบข้างในอะ คือถ้าคุณไม่มีวาร์ปแบบนี้คุณก็ปิด ปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ครับ มันก็จะหยุดทำงานกับดักนะครับ เพื่อที่จะปิดเครื่อง แล้วคุณก็ค่อยเข้าไปในห้องนะ ปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดเรียบร้อยแค่นี้ครับ ง่ายๆครับผม แล้วก็ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็กดนะครับ กดยา Battle Potion ได้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปดูจะไปพาชมว่าไอเทมแต่ละอย่างมันหาจากไหนนะ โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ที่หน้า Temple Dungeon แล้วนะครับ Dungeon Temple ซึ่งในนี้นี่เองที่เราจะมาเอา Spiky Ball Trap นะครับ ซึ่งก่อนที่คุณจะเข้าที่นี่ได้คุณต้องหา Temple Key ก่อน Temple Key นั้นหาได้จากบอสต้นไม้ใน Jungle นะครับ ตัวสีชมพูนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว มีเลือดทั้งหมด สามหมื่น นะครับ โอกาส drop กุญแจคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่คุณฆ่าได้เป็นพอนะ เมื่อคุณได้ Temple Key มาแล้วคุณก็เดินหา Temple Dungeon นะ Dungeon Temple คุณก็จะเจอรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งบล็อก ซึ่งบล็อกพวกนี้ไม่สามารถทุบได้นะครับ บล็อกใน Temple ไม่สามารถทุบได้ เพราะงั้นทางเดียวที่จะเข้าได้คือต้องใช้กุญแจในการเปิดประตู ซึ่งแน่นอนว่าผมได้มันมาแล้วนะ ผมก็ยังไม่ได้ฆ่าบอสหรอกนะแต่พอดีผมเล่นกับเพื่อน ก็เลยถามเพื่อนเขาว่ามีไหม ผมก็เลยเอามา เพื่อนมีก็เลยเอามาครับ เอามาเปิดก่อน พอดีผมเจอดันไง แต่ไม่เจอ แต่ยังหากุญแจไม่ได้ไง ไม่เจอบอสไง ซึ่งถ้าผมเจอเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีกที ซึ่งเมื่อเราเข้าไปได้ปุ๊บนะครับ คือผมบอกก่อนว่า ในดันเนี่ยกับดักจะเยอะมากๆ เยอะมากถึงมากที่สุด ซึ่งแนะนำว่าถ้าคุณจะเข้ามาที่นี่ให้ซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นกับดักมาครับ คุณจะซื้อสายไฟมาก็ได้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก เพราะถ้าคุณถืออะไรที่มันเป็นพวกกับดัก คุณจะเห็นสายไฟ หมดเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อเป็นการระวังในการเดิน เพราะว่าที่เนี่ยคือกับดักเยอะ ถ้าคุณถืออะไรก็ได้ที่มันเป็นกับดัก คุณก็จะเห็นนะว่ามันมีกับดักอยู่ตรงไหนมั่งอะ เพราะว่าคุณจะเห็นสายไฟนะ ซึ่งแน่นอนว่าผมทุบมันทิ้งหมดแล้วที่นี่ Spiky Ball ก็จะมีในดันนี่แหละครับ ลองลองหาดูนะ มันจะติดอยู่ข้างบนนะ เป็นแล้วมันก็จะมีกับดักอีก พวกกับดักลูกดอก ยาพิษ กับดักไฟ กับดักอะไรประมาณนี้ เยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งนี่แหละครับ Temple เอ้ย <laughs> Temple อะไร เอ่อ Spiky Ball Trap หาได้จากในนี้นั่นเองนะ และในนี้ก็จะมีบอสด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปฆ่ามันแบบเป็นเกรียนให้ดูแล้วกัน เป็นบอสโกเลมนะ คือผมฆ่ามันมาหลายครั้งและฆ่าจนของเสกมันหมดแล้วอะ ถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะทำบอสเป็นเกรียนด้วยกัน โอเค ตอนนี้เรา ไป ดูไป อีกที่ที่หนึ่งดีกว่าครับ คือ dungeon ที่ผมบอกไป dungeon เป็น ที่ที่หา water candle กับ ที่ที่มีกล่อง ต่างๆนานาอยู่นะ โอเค ไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราอย่างที่บอกครับว่าจะพามาดูครับว่าไอเทมแต่ละอย่างหาจากไหนนะฮะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ ก็นี่แหละครับคือ dungeon นะครับ ที่ผมบอกไปอะกล่องก็จะมาอยู่ใน dungeon นี้นะครับ รวมถึง water candle ด้วยนะ แต่ว่า key เนี่ยหรือกุญแจที่เราไปหากันเนี่ย มันจะ drop จาก monster ธรรมดาธรรมดาทั่วไปเลยครับ ซึ่งโอกาส drop ก็ เยอะครับ เยอะมากๆครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างเยอะเลยครับ หามาเป็นชาติยังไม่ได้เลย เยอะมากครับ ก็แต่ละกล่องครับก็จะมี ก็จะต้องใช้กุญแจของแต่ละกล่องเปิดนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต่างไบโอมกันนะ ซึ่งกล่องกับกุญแจนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูพร้อมขึ้นรูปนะครับผม เป็นรูป เป็นรูปที่ตัดต่อมาแบบกากๆนะ ขอโทษทีที่ไม่ได้ตัดแบบ ตัดแบบเทพๆนะ ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรขนาดนั้น โอเคฮะ ก็ กุญแจนะครับ กุญแจ อย่างแรกเลยก็คือกล่อง crimson ครับ กุญแจ crimson กับกล่อง crimson ครับ โอเค crimson key กับ crimson chest ต่อไปคือ corruption corruption key กับ corruption chest นะครับ ก็คือ crimson ก็คือเขตแดงที่ที่ผมอยู่เมื่อกี้ แล้วก็ corruption ก็คือเขตม่วงนะ ซึ่งเวอร์ชันเก่าๆจะมีนะ ตอนนี้เหมือนจะออกไปหมดแล้ว ต่อไปก็คือ Frozen Frozen Key กับ Frozen Chest นะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในไบโอมน้ำแข็งนะครับ น่าจะอยู่แถวๆดันน้ำแข็งนะ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าดันน้ำแข็งมัน ต้องเจต้องต้องลงไปลึกแค่ไหนถึงจะเรียกว่าดันนะ ถึงจะเรียกว่าไบโอมน้ำแข็งอะ ผมก็อยากจะไปหาอยู่เหมือนกันนะ โอเค ต่อไปก็คือ Jungle Key ครับ ใช้กับ Jungle Chest นั่นเอง ก็หาจากนั่นแหละครับ ไบโอม Jungle นะ ในดันอะไรงี้นะ แต่ผมแปลกใจมากเลยคือผมไปหา Crimson Key แต่ผมได้ Jungle Key มาแทนเอองงนะ สงสัย biome jungle มาอยู่ข้างๆบ้างอะ ก็ เลยได้มาแบบงงๆนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับคือ Hollow Hollow Hallowed Key กับ Hallowed Chest นั่นเองครับผม biome แห่งสวนสวรรค์นะชั้นเจ็ด อะไรก็ไม่รู้ที่มันมียูนิคอร์นนั่นแหละนะ ก็แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมต้องอยู่ใน hard mode นะครับ กล่องถึงจะมีนะครับ กุญแจถึงจะ drop นะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินลงคร่าวๆก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ เอามอนเต็มเลยนะ เอ่อ Water Candle นะครับ จะอยู่ข้างล่างเนี่ยผมเอาออกไปประมาณสองสามอันเนี่ย มันก็จะอยู่ลึกกว่านี้หน่อย มาลงไปดูกันดีกว่านะครับ ไม่เกี่ยวนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน วัดอุกกับดักครับ monster เกรียนๆกับกากนะครับ อย่าไปสนใจครับ เรามาหา water candle ครับ โอ๊ยเจ็บโอ๊ย คือมอนค่อนข้าง มอนผมยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่โหดมากนะ มันยังมีโหดกว่านี้อีก เดี๋ยวนะครับ อ๋อนี่ครับ water candle ครับ ใช่เปล่าฟะ ใช่ไม่ใช่ก็ลองขุดดูนะ ใช่ครับผมเนี่ย water candle สีฟ้าอย่างนี้นะ ไปขุดมานะครับ แล้วเอาไปปักตรงที่เราจะสร้างห้องนะ บริเวณห้องเรานะ เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกล่องไหมนะ เป็นว่ามีที่หนึ่งอะที่ผมเจอกล่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมก็ยังเปิดไม่หมดหรอกนะดันเนี้ย ก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่เอา ไปไงอะ มอนเยอะนะ นี่ครับผมนี่คือกล่อง hollow กล่อง hollow นะซึ่งผม เปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ปืน rainbow gun นะ ซึ่งอาวุธเนี่ยผมจะมาให้ดูอีกทีนึงเมื่อผม ได้มาครบแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชาติไหนถึงจะได้ครบนะ ไม่เรียกว่าได้มาง่ายๆนะบอกไปก่อน ยากมากเลยเนี่ย เอ่อ อันที่จริงคลิปผมก็จบไปตั้งนานแล้วจุดประสงค์คือมาสอนวิธีสร้างห้อง ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ นี่ผมก็จะพาไปดูก่อนว่ามันมีอีกกล่องไหมอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันต้องมีดิ ผมเจอ crimson chest แล้ว อืม อยู่ไหนอะ เป็นว่าถ้าเราโอ้กระตุกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราไม่เจอก็ไม่เจอ ค่อยมาหาก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็เดินดูรอบๆไปก่อนแป๊บๆนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มี water candle อะ เพียบเลยครับ กล่องทองนะครับ ไข่ครับ อะไรเนี่ย กำบายครับ มีอะไรมั่งหนอ เหมือนผมเคยเจอแต่มัน อยู่ไหนก็ไม่รู้ มันไม่เจอจริงๆก็คือ ก็คือจบนะครับ ไปยากเหลือเกินนะ เราใช้วิธีที่โกงหน่อยละ วาร์ปเลยจบ ไอเทมนี้นะครับ ดอกจาก monster ใน Hollow นะครับ ไอตัวที่เป็นเหมือนคนนะ ตัวสีชมพูนะ ที่มันวิ่งแล้วก็กระโดดเร็วๆนะ นั่นแหละ drop จากตัวนั้นนะ ดู เอ็น พี ซี เกิดนี่ครับผม กล่อง jungle นะฮะ ผมก็ได้เปิดไปแล้ว ตอนนี้คือผมมีแค่สองอันก็คือ Hollow กับ jungle นะ ยังหา Frozen ยังหา Corruption แล้วก็ Crimson ไม่เจอนะ ซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม นะ เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้นะ โอเคครับผม ขอให้ โชคดีหากุญแจเจอง่ายๆนะครับผมกับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ขอให้เจอกันง่ายๆนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ